โอ้ไอ้คนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้า ไปหัดมาฉัน
เดียว กูขอโทษ ก็จากที่กูรู้แล้วก็ ฟังเฮียมา กูไม่สบายใจอ่ะ กูก็เลย อยากลองให้มาเปิดใจกันอ่ะ
มึงมีอะไรอยากพูดกับน้องอะ มึงก็พูดตรงๆเลย
มึงใช้วิธีโคตรเด็กเลย ตั้งแต่ที่มึงมีแฟนเด็กนะเว้ย นิสัยมึงยังเหมือนเด็กอีก
เกื้อ บางทีการมีแฟนเด็กอ่ะคงจะมีแต่ข้อเสียเนาะ
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นิสัยเด็กๆของเราอ่ะ คงจะไม่เหมาะกับที่นี่
คนเดียวเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงดื้อแบบนี้
ไอ้อี้
เดี๋ยวก็ดื้ออย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่เฮียเองหรือเปล่าอ่ะ ที่ไม่เคยเห็นหรือใส่ใจมันเองอ่ะ เดี๋ยวใครจะไปเข้าห้องน้ำอะครับ
ขอโทษครับเฮีย ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อ่ะ ขอโทษครับเฮียอี้ งั้นเดี๋ยว เกื้อขอตัวกลับบ้านกับเฮียก่อนดีกว่าครับ
แล้วมึงเอาไงต่อ
พวกมึงกลับกันเถอะ เดี๋ยวน้องคงกลับมากูว่ากูมีท่าไม้ตายอยู่ แต่ก็ขอบคุณนะ กูว่าความสัมพันธ์ของมึงกับหนูเกื้อ กูอิจฉาว่ะ น่ารักดี กูเลยยอมมึงเรื่องนี้จริงๆ
จัดการให้ได้แล้วกัน กูเอาใจช่วย
ครับ สวัสดีครับเฮียอี้
สรุปว่าแผนที่ให้สองคนนั้นคุยกัน ก็ไม่สำเร็จ
เฮียไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวสองคนนั้นเขาก็คงคุยกันต่อแหละ
หวังว่านะ เดี๋ยวเฮียจะทำงานต่อ หนูอยากทานอะไรอ่ะ หนูสั่งได้เลยนะ สั่งเผื่อเฮียด้วย
ครับ
เรื่องสั่งอาหารเนี่ย เฮียไว้ใจหนู
ขอบคุณนะครับ ที่มาส่ง
ใครบอกว่าเฮียมาส่ง เฮียไม่ได้มาส่งสักหน่อย นี่ก็บ้านเฮียนะ
ครับ น้องหมา น้องหมาของใครเนี่ย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ น่ารักจังเลย ชื่ออะไรเนี่ยหืม ชื่ออะไรครับ หมาของใครล่ะครับเฮีย
ก็ของน้องเดียวไง
เฮียเป็นคนเอามาเหรอครับ
อืม ชอบไหม
ชอบมากครับ น่ารักที่สุดเลย หมาน้องเดียวนะ ไปทำความรู้จักกันดีกว่า ไปกันเถอะหมาน้อง
หนู พอดีเฮียมีเรื่องด่วนที่เพนตากอน เดี๋ยวรีบกลับมานะ
เฮีย แต่ เขาจะเอาเงินสดนะครับเราเกื้อไม่มีเลยอะ
ในลิ้นชักใต้โต๊ะห้องทำงานเฮียมีเงินอยู่
ครับ โห บ้างานจริงๆเลยเฮีย ยังไงวะ โฉนดที่ดิน เฮียรวยจัง ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทั้งหมด ของตระกูลกีรติ Kilen Wang
สรุปแล้วคนเดียวไม่กลัวหมาแล้วใช่ไหม
ทำไม ทรัพย์สินของกีรติทั้งหมดมันเป็นชื่อเฮียหมดเลยอะ
หนูเกื้อยังไม่รู้ครับผมคิดจะบอกภายในวันสองวันนี้แหละครับ
เฮีย อยากแต่งงานกับเกื้อจริงๆเหรอครับ
เฮียบอกหนูตั้งหลายครั้งแล้วว่าเฮียรักหนู
ที่บอกว่ารักอะมันยังจริงอยู่ใช่ไหมอะ
มอง จากแววตาคู่นั้นของเธอ มันทำให้ฉันรู้สึก ลึกๆถึงสิ่งนั้น ใน ช่วงเวลาที่มี ให้กัน และนี่ก็คงถึงวันที่เธอนั้นเฝ้ารอ ไม่เคยพบกับใครที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ นี่คืออะไรที่ต้องหวั่นไหวทุกที ไม่อยู่ใกล้ เธอ หรือมันคือความรัก หรือเธอคือหัวใจ กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง วันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน รักกัน ให้ฉันเป็นของเธอ